ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม SummonersWar: Chronicles กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำกิจกรรมเกมลุ้นโชคฉลอง หนึ่ง ปี และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact SummonersWarChronicles และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่FANPAGE Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้ SummonersWar: Chronicles เนี่ยเขาแจกของเยอะมากๆ ยิ่งเป็นช่วงครบรอบ หนึ่ง ปีของเขา การฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี รวมถึงเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับณตอนนี้แค่เราทำการล็อกอินก็จะได้รับของรางวัลแล้ว วันที่ สาม จะได้เป็นคัมภีร์ขอบคุณ หนึ่ง ปี การอัญเชิญ summon แบบพิเศษครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับแต่ยังไม่เริ่มต้องรอกิจกรรมนี้เริ่มก่อน ก็ให้เราเนี่ยเก็บตั๋วดองรอไปก่อน ส่วนวันที่ หกเนี่ยก็จะได้คัมภีร์ข้ามขีดจำกัด Transcendent การันตี ห้า ดาว หนึ่ง ใบ วันที่ เจ็ด จะได้แบบตั๋วเลือก monster ห้า ดาวได้เลยนะครับสำหรับตั๋วแลก monster ห้า ดาวเนี่ยก็จะแลกได้ที่กลางเมือง กับตัวละคร เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผู้ดูแลการลงทะเบียนก็จะมีตั้งแต่ธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลม สามารถเลือกแลกได้ทุกตัวที่มีณปัจจุบันนะครับแต่พวกบูมกระจักเนี่ยยังไม่มานะครับน่าจะเข้ามาทีหลัง ซึ่งตัวพวกนี้สามารถเอามาแลกได้นะครับอย่าลืมมาล็อกอินให้ครบ เจ็ด วัน อันนี้เป็นในส่วนของสัปดาห์ที่สองนะครับสัปดาห์แรกผมล็อกอินไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีในส่วนของสัปดาห์ที่ สาม ก็จะมี scroll คัมภีร์ขอบคุณเหมือนกัน ในวันที่ สาม ของสัปดาห์ที่ สาม และสัปดาห์ที่ สี่ ก็จะได้ถึง ยี่สิบห้า scroll วันที่ ห้า จะได้รับเป็นสารเร่งขัดเกลาและวันที่ เจ็ด จะได้รับคัมภีร์แสงมืดในตำนานสุ่ม สี่ถึงห้า ดาว และส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ เราสามารถมารับของขวัญที่ระลึกครบรอบ หนึ่ง ปีจากตรงนี้ได้ ก็จะสามารถรับได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น และก็นะตอนนี้นะครับ อย่างที่เกินเขามีเกมลุ้นโชคฉลอง หนึ่ง ปี ให้เราเก็บสะสมเหรียญจากการใช้พลังงาน รางวัลล็อกอินต่อสัปดาห์เกียร์จู่โจมชั้นยอดหรือระดับฮีโร่เข้าร่วมเล่น arena เข้าร่วมเล่นกิจกรรมใน field เคลียร์คำขอกิลเขาจะเป็น quest ต่อสัปดาห์ เมื่อเรามีเหรียญครบรอบแล้ว ก็สามารถมาเปิดกล่องของขวัญเพื่อรับของรางวัลได้ ของรางวัลที่มีโอกาสได้รับ ถ้าเป็นหน้าแรกนะครับก็จะมีเดวิมอน ห้า ดาว ลูกแก้วแห่งพร พวกพลังงาน และก็วัตถุดิบต่างๆ ส่วนถ้าเป็นหน้าถัดไป แผนที่ที่ สอง ก็จะมีโอกาสได้รับสารเร่งขัดเกลาดวงใจเทพอัคคีจิตวิญญาณแห่งผืนดิน แล้วก็ของตามนี้นะครับมีหินขัดเกลาศิลาสวงสวรรค์โก แผนที่ที่สามเนี่ยจะสลับเหมือนแผนที่ หนึ่ง ส่วนแผนที่ที่สี่นะครับก็จะเหมือนแผนที่ สอง เขาจะสลับได้ของไปอย่างนี้จนไปแผนที่ที่ เจ็ด ก็จะได้รับของน้อยลงหน่อย ส่วนถ้าเราไปถึงแผนที่ สิบห้า เขาก็จะเหมือนกันทุกแผนที่ แต่ของดีอ่ะอย่างน้อยๆก็จะอยู่ที่ หก แผนที่แรก ดังนั้นเราก็ควรที่ต้องมาเปิดสุ่มให้ได้ เกมลุ้นโชค ถ้าได้ของดีเราก็กดข้ามแผนที่ไปนะครับ แต่การที่เรากดข้ามแผนที่ถัดไป จะเสีย สามพัน เหรียญครบรอบ หนึ่ง ปีดังนั้นก็คิดดู ดีๆแล้วกันจะกดหมดเลยก็ได้ หรือว่าได้ของที่ต้องการได้ของรางวัลใหญ่ เราค่อยข้ามแผนที่ ส่วนไอเทมอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นแต้มครบรอบหนึ่งปี เขาจะให้เราเนี่ยสะสมเพื่อนำไปแลกไอเทมต่างๆ ส่วนของที่มีให้แลกนะตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องรอกิจกรรมมาก่อนเนี่ยแหละเขาแจกเยอะตรงนี้เดวิมอนซีดาวอย่าบอกนะต้องกดหมด คือถ้าเรากด หนึ่ง ครั้งเราจะใช้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญถ้าถามว่าง่ายหรือเปล่าถ้าเราจะเคลียร์ให้ทั้งกระดาน เปิดทุกกล่องก็ต้องใช้ สามหมื่น เหรียญด้วยกันไอ้ง่ายไม่ง่าย แต่แค่เราเปิดหมดก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับเพราะระยะเวลาการสะสมเหรียญเนี่ยก็จะมีถึง หกสิบ กว่าวัน และทางเกม Summoner War Chronicles เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับแลกรับพลังงานแสนสนุกสุดเพลิน เพียงแค่เราใช้พลังงานในแต่ละวัน ให้ถึงตามที่เขากำหนดวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ พลังงาน เราก็สามารถมารับได้ ส่วนของรางวัลเช็คอินนะครับจะอยู่ตรงนี้เมื่อเราเช็คอินในแต่ละวัน และมีระดับเลเวลบัญชีถึง ก็จะได้รับพลังงานอีกมากโขเลยนะครับจากนั้นผมก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตกิจกรรมประมาณนี้สำหรับกิจกรรมครบรอบหนึ่งปี เดี๋ยวการเปิดสุ่ม scroll หรือตัวละครใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมก็พาเพื่อนๆมาเปิดดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับยังไงสำหรับ part นี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมบ๊ายบาย